อืมเหยียบพอเศร้าได้แตกอย่างเดียวได้บัดนี้
นำอย่างเดียวว่าหัน
เออ วันนี้เราไม่เริ่มที่ตีหนึ่งแต่ว่าที่แถมแบบพีก็นอง
ค่ะ ได้ค่ะ
แถมแบบชูใจไปเลยเพราะว่าห้าดีจ้างตั้งแต่ปีอ่าหกห้า
แมนค่ะ ค่ะ
ครับผม
จองจองค่ะปีสองปีเลยค่ะ
สองปีเลย
อ่า
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ
ลูกมาสั่นกับน้องสัตัว
ได้ทุกๆผลงานเพลงนี้นะคะพี่น้องแต่ว่าต้องขอโทษขอให้พี่น้องเขานำช่วงนี้
ครับผม
นะคะเขาอยากเปลี่ยนหน้ากองสักวันเนื่องจากกองหน้ากองเขาแตก
แต่
นะคะก็เลยทำการแสดงต่อบ่ได้ นะคะเดี๋ยวฟังผลงานเพลงสาวๆสักก่อนเนาะนะคะชื่อบอหนึ่งผลงานเพลงค่ะได้ค่ะเดี๋ยวในจานไห่เด้อ ค่ะ เอาใส่หนีไปเลยนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นาเสียวเลยเนาะอย่าไปคอยเอานะเสียวเลยว่ะ
แต่ว่าเขานั้นมีใจ
แต่ตอนนั้นก็ยัง
ให้เจ้าของดังจอกดังส่ง
กรอบเลย กรอบ กรอบว่ากัน
ให้
มันบ่ใครเอากันนะบ่
อายจีบทิ้งไป ทางนี้ แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่ดนบ่นานก็หักเขา
มีแบบผมมีกระเดื่องครับ
ที่เขาไปหาไปฝันหันนา หัวใจ ถึงกันนาทีนี้เขาเปิดตัวตำแหน่งเจ้าของใจ สู้ทางเจ้าของให้นางต้องให้ น้ำตาไหลผู้ปานฟ้า ขอบคุณค่ะ นี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกมานี่เป็นคนหักเห็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วให้สาวบ่รู้ใจแลกใจ ที่เป็นอ่านหาเขาบางนี้ อยู่ซื่อๆกันสิเรื่องเอาใจให้หักเท พี่เก็บไว้เอาไปยังบ่แลบ่เลี้ยวตอนเขาโทษไป ใจนั้นบ่เปลี่ยวถามเจ้าของคนดี ว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคนดี ว่าจือบ่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจด้วยค่ะ ขอบคุณที่เป็นผู้ชมที่ดีด้วยนะคะ เซลฟี่หลัง